ข้อควรปฏิบัติเมื่อผงเข้าตา เปิดลูกตาเพื่อหาสิ่งแปลกปลอม ล้างตาด้วยน้ำสะอาด จะโดยให้น้ำสะอาดไหลผ่านตาในท่านอนตะแคง หรือโดยใช้ถ้วยล้างตา ถ้าไม่มี ให้เอาน้ำสะอาดใส่แก้วน้ำดื่มให้เต็ม แล้วก้มหน้าลงให้บริเวณตาสัมผัสกับน้ำในแก้ว แล้วกระพริบตาในน้ำหลายๆ ครั้ง ถ้ายังรู้สึกเคืองตาแสดงว่า น่าจะยังมีสิ่งแปลกปลอมค้างอยู่ ถ้าปลิ้นตาเป็นให้ลองปลิ้นดู อาจพบสิ่งแปลกปลอมค้างอยู่ด้านในของหนังตาบน ซึ่งสามารถใช้ไม้พันสำลีเขี่ยออกได้ ถ้ายังมีอาการเคืองตาให้นำผู้ป่วยมาพบแพทย์ อย่าขยี้ตาแรงๆ เพราะจะทำให้ตาระคายเคืองมากขึ้น